สวัสดีจ้า วันนี้เนี่ยเจก็จะมาแจกสูตรเด็ดเมนูอร่อยให้กับแฟนๆชีวิตติดครัวกัน กับเมนูหมูเส้นทอด ตอนเด็กๆเนี่ยแม่เจชอบซื้อให้กินก่อนไปโรงเรียน เจน่ะชอบมากมากพอโตขึ้นมาเนี่ยก็มีผู้ทำให้กิน มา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 เอาสูตรเด็ดไปทำกันเลยจ้ะ เราก็เริ่มที่พระเอกของเรากันเลยค่ะ เอาหมูก้อนโตก้อนใหญ่เหมือนใจเจ๊ มาหั่นให้เป็นชิ้นแผ่นขนาดเท่าๆกัน อย่าให้หนาเกินไปนะ เดี๋ยวจะเคี้ยวหมูไม่ได้ปวดฟันนะบอกก่อน เสร็จแล้วก็เอาหมูเนี่ยมาหั่นให้เป็นเส้นๆจ้ะ ให้มีขนาดที่เท่าๆกัน หั่นเสร็จก็เอาพักไว้ในชาม รอหมัก จากนั้นเนี่ยก็เตรียมครกเตรียมสากมาเทพริกไทยขาวลงไป แล้วก็บดๆตำๆให้ละเอียดจ้ะ แล้วก็ใส่กระเทียมจีนและกระเทียมไทยลงไปกันเลยนะ แล้วโชว์ skill แขนกันเลยจ้า ก็ตำให้กระเทียมเนี่ยละเอียด เมื่อละเอียดดีแล้วก็ถึงขั้นตอนการหมักหมู ก็เอากระเทียมไปใส่ในชามที่เราเนี่ยได้ใส่เนื้อหมูเอาไว้ เคี่ยให้หมดอย่าให้เหลือติดครกกันเลยนะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันพืชลงไป และเพิ่มความหวานด้วยน้ำตาล ปรุงรสเพิ่มด้วยซอสหอยนางรม และซอสปรุงรสเพิ่มความนัวด้วยผงปรุงรสและใส่เบกกิ้งโซดาที่จะช่วยให้หมูของเราเนี่ยนุ่มจ้ะ เอ้าขยำกันเลย เมื่อเข้ากันดีแล้วเนี่ยก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไป แล้วขยำกันอีกรอบ เอาให้แป้งเนี่ยผสมกับทุกอย่างเข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ ก็เตรียมตัวไปทอดกันเลยจ้า มาเริ่มตั้งกระทะกันเลยจ้า ก็ตั้งไฟกลาง ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ1ขวดเต็มๆ เทไปให้หมดขวดรอให้น้ำมันร้อน พอกระทะเนี่ยเริ่มร้อนจากนั้นก็ใส่หมูลงไปกันเลยจ้า ค่อยๆเอามือเนี่ยยีหมูให้กระจายตัวกันด้วยล่ะ อย่าใส่ลงไปทีเดียวนะ ไม่งั้นเนี่ยจากหมูเส้นจะกลายเป็นหมูก้อนเอานะเสร็จแล้วเนี่ยก็คอยเอาตะหลิวเนี่ยคนๆ คอยดูไม่ให้หมูไหม้นะ ก็ทอดไปเรื่อยๆ ให้หมูเส้นของเราเนี่ยเริ่มสุกและส่งกลิ่นหอมกันเลย โอ้ยบอกได้เลยว่าฟินเวอร์ เหมือนจะได้กินผ่านจอกันเลยเนี่ย พอสุกได้ที่แล้วก็ตักสะเด็ดน้ำมัน ระวังน้ำมันกระเด็นกันนะทุกคนจากนั้นก็ใส่จานเตรียมเสิร์ฟกันได้เลยจ้า แล้วก็อย่าลืมทีเด็ด มีหมูทอดเนี่ยก็ต้องมีข้าวเหนียว พวกอีเจเนี่ยก็นึ่งข้าวเหนียวไว้รอแล้วจ้า รู้ใจเจสุดๆไปเลย ยกข้าวเหนียวออกจากหวด ใส่ในจานเตรียมจกกันเลยล่ะ หมูเส้นทอดกรอบๆ อร่อยๆ กับข้าวเหนียวร้อนๆ และน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆ ก็อดใจไม่ไหวแล้วจ้า เจเนี่ยขอตัวไปแซ่บกันก่อนนะทุกคนใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ